อ้าว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เมื่อนี้ค่ะ FC เพิ่นอยู่ประเทศลาวค่ะ เพิ่นมาเยี่ยม FC เพิ่นอยู่ประเทศลาวค่ะ เพิ่นมาเยี่ยมคุณยาย FC ประเทศลาวเลยได้นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะ
มาเยี่ยม
มาเยี่ยม มาเยี่ยมคุณยาย มากินตำบักหุ่ง มีปลาส้มเนี่ยในหนอง ตกปลานี่ ปลาส้มในหนองเฮานี่ เฮ็ดปลาส้ม มีตำบักหุ่ง มีปิ้งไก่ มีอาหารบ้านๆเฮานี่ล่ะค่ะ ก้อยเห็ด ลาบหมู นี่ มาเด้อพี่น้อง ทั้งใกล้ทั้งไกลมากินข้าวนำกันเด้อ แซ่บๆ ตำบักหุ่งแซ่บๆ
เออ
ดีใจบ่ยาย FC มาเยี่ยม ดีใจบ่ FC มาเยี่ยม ดีใจ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว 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 FC ไอ้คอมเมนต์มาถามบอก คนที่ใส่เสื้อยืดสีฟ้าลายขาวแล้วก็ใส่แว่นน่ะ คนเขมรหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้ FC ตัวยง
อ๋อ ไม่ใช่คนเขมรใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ โอเค
ไม่ใช่เขมรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ